ให้ยายหน่อยเบิ่งยายหน่อยเบิ่งแน่ ว่าหยามนหกบ่
<laughs>
มาเบิ่งเอามาทำงานกรุงเทพมันก็อยู่บ้านนอก
โอ้โอ้ นี่แหละ ทำงานกรุงเทพนะคะเพื่อนๆจ๋านี่คนอยู่กรุงเทพนะคะ เนี่ย ใช้ชีวิตกรุงเทพ
ปากกัดลิ้นจีโควิด
นี่แหละ
เก็บขวดไปนั่นค้างไปนั่น ไปลงตู้ปันสุกไป
ค่ะสวัสดีค่ะเพื่อนๆวันนี้ ยายน้อยจะพาเพื่อนๆมา ตีแผ่ ชีวิต ของคนที่อาศัยในเมืองใหญ่ในเมืองกรุงนะคะเพื่อนๆว่า ช่วงที่มีโรคระบาด เขาอาศัยทำมาหากินกันอยู่แบบไหนกันนะคะเพื่อนๆจ๋า นี่ค่ะ ชุมชนแถวบ้านยายน้อยอยู่นะคะเพื่อนๆอยู่ละแวกนี้ยายน้อยอยู่ไปฝั่งนู้นค่ะเพื่อนๆ แวะมาเก็บผักนะคะเพื่อนมาเจอเพื่อนบ้านนี่ค่ะ พามาดูกันนะคะเพื่อนๆค่ะ ว่าเขาใช้ชีวิตกันแบบไหนดูเขาทำมาหากินกันค่ะเพื่อนๆดูค่ะ อยู่ในมุมป่าปิ๊บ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 อยู่ นี่ค่ะดูค่ะเพื่อนๆดูการทำมาหากินของแต่ละคนในยุค โรคระบาดนะคะเพื่อนจ๋า นี่ค่ะการใช้ชีวิตอยู่ในกรุงเทพก็ไม่ได้ว่าสนุกสบายนะคะ มันต้องทำมาหากินนะคะเพื่อนดูสิ ดูอันนี้ คุณยายนะคะข้างบ้านเนาะ ดูค่ะอายุก็ได้กินเงินคนชราแล้วนะคะเพื่อนๆ แต่ก็ต้องมาหารับจ้าง เลี้ยงปากเลี้ยงท้อง ทนรอ ให้คนหามาให้กินไม่ได้หรอกค่ะเพื่อนๆค่าใช้จ่ายมันเยอะเดี๋ยวยายน้อยจะถ่ายดูบริเวณที่แกทำงานนะคะ ตั้งแต่นี่ไปเลยไล่ไปเลยค่ะเพื่อนๆจ๋า แกถางเข้าไปนะคะ พื้นที่เยอะมากค่ะเพื่อนๆตอนนี้ก็ถางไปแล้วนะเกือบจะครึ่งหนึ่งแล้วค่ะเพื่อนๆไม่ใช่ว่าได้ราคาเยอะแยะนะคะเพื่อนๆ1,000 ตกไปนู่นค่ะเพื่อนๆนู่นสุด ไอ้ที่มองเห็นเขียวๆนะคะเพื่อนๆแต่ได้เงินแค่1,000แต่เราก็ต้องทำค่ะ นี่ค่ะ
มือละหนาตั้งหัวเสีย เงินน้ำไหลตังแม่
ดู เนี่ย แกบอกแกจะทำไปวันละนิดนะคะเพื่อนๆไม่ได้ทำไปเสร็จในภายในวันสองวันนะ 3-4 วัน อาทิตย์หนึ่งกว่าจะได้เงิน1,000นะคะเพื่อนๆมันร้อนแกก็หลบแดด หลบแดดเข้ามาข้างในเนี่ยค่ะมีที่หลบแดดอยู่ นี่ค่ะบริเวณนี้เนาะ ไหน ไหนไหนยา หายาย
ให้ยายหน่อยเบิ่งยายหน่อยเบิ่งแหน่ ว่าหยามนหกบ่
<laughs>
มาเบิ่งเอามาทำงานกรุงเทพมันก็อยู่บ้านนอก
โอ้โอ้ นี่แหละ ทำงานกรุงเทพนะคะเพื่อนๆจ๋านี่คนอยู่กรุงเทพนะคะ เนี่ย ใช้ชีวิตกรุงเทพ
ปากกัดลิ้นจีโควิด
นี่แหละ
เก็บขวดไปน้ำค้างไปน้ำ ไปลงตู้ปันสุกไป
เออ
ห่อนแดด ไปบ่ได้มันคัน
เอ้ยมันไม่ได้สบายนะคะเพื่อนๆจ๋าอยู่กรุงเทพนี่ ปากกัดตีนถีบ ยุคโลกแบบนี้ต้องทำมาหากินค่ะลูกหลานเยอะอยู่คอยกินก็ไม่ได้หรอกค่ะไม่มีใครช่วยเหลือค่ะเพื่อนๆดูสิ กว่าจะเสร็จเป็นอาทิตย์แหละค่ะเงิน1,000เดียว เพื่อนแกถางป่าไปด้วยแล้วก็เก็บขวดพวกนี้ไปด้วยค่ะเพื่อน ที่ตกอยู่ในป่าในอะไรนะคะนี่เก็บไปขายวันละ40-50นะคะเพื่อนขวดแบบนี้นะคะ นี่ค่ะ เนี่ยที่แกโยนออกมาแล้วก็เย็นๆแกก็มาเก็บนะคะเพื่อน นี่แหละค่ะชีวิตคนอยู่กรุงเทพดูเอาค่ะ สนุกสบายแค่ไหนคะ เก่าอีกแล้ว
ฮะ
ตัวคล้ายดอลลาร์เลยค่ะเพื่อนเนี่ย
ที่แมวเจ้า
ยายน้อยก็ได้ต้นไม้มานะคะก็ไม่แย่งกินอีกแล้วค่ะเพื่อนๆเนี่ย
ไอ้ของตะวันน่ะซ้ำนี่ตัว
อ๋อ
เป็นตาตั้งขึ้นหยัง
โอ้ยดู
เศร้าเขาไปเยี่ยมตะวัน
เอายายให้กินอยู่กินไปเลย นั่น